ควรอ่านหนังสือเรื่อง Fire and Blood ก่อนดูซีรีส์ House of the Dragon ไหม ซีรีส์เรื่อง House of the Dragon ก็ใกล้จะฉายแล้วนะคะ ทุกคนก็คงจะเคยได้ยินแล้วว่าเนื้อเรื่องของซีรีส์นี้จะนำมาจากสงคราม Dance of the Dragons จากหนังสือชื่อ Fire and Blood ของ George R R. Martin ผู้เขียนคนเดียวกับหนังสือชุด A Song of Ice and Fire ที่นำมาทำเป็นซีรีส์ Game of Thrones หลายๆ คนก็คงจะรอดูซีรีส์เลย แต่บางคนก็คงลังเลว่า หรือว่าเราควรจะอ่านหนังสือก่อนจะได้อินกับซีรีส์ยิ่งขึ้น คลิปนี้เราจะมารีวิวหนังสือแบบไม่มีการสปอยให้ฟังนะคะ ว่า Fire and Blood น่าอ่านไหม และเราควรจะอ่าน Fire and Blood ก่อนดูเรื่อง House of the Dragon หรือเปล่า ลองฟังกันดูค่ะ Fire and Blood เป็นหนังสือที่ George R R. Martin หรือว่าขอเรียกว่าลุงจอร์จแล้วกันนะคะ เขียนขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งใจเขียนนะคะ คือตอนแรกเขาเขียนเรื่อง The World of Ice and Fire ที่จะเป็นเรื่องราวหลากหลายเรื่องมากๆเลยในโลกของ Game of Thrones มีประวัติศาสตร์ในอดีตนานมาแล้วนะคะ มีเรื่องราวในเวสเทอรอส ในเอสซอส แล้วก็ในทวีปอื่นๆ เรื่องการปกครองในเวสเทอรอสในยุคก่อนๆที่จะมาถึงเนื้อเรื่องใน Game of Thrones เขียนไปเขียนมาเขียนเยอะเกินไปนะคะ ใส่เอาไว้ใน The World of Ice and Fire ไม่หมด ก็เลยเอาสิ่งที่เขียนเกินมา มาเขียนเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งซะเลย ก็คือ Fire and Blood นี่แหละค่ะ แต่เนื้อเรื่องมันเยอะมากๆ ละเอียดกว่า The World of Ice and Fire มากนะคะ เล่มเดียวก็ไม่จบ เขาก็เลยแบ่งแยกเป็นสองเล่ม โดยที่ตอนนี้เนี่ยเรายังมีแค่เล่มเดียวอยู่นะคะ เล่มแรกตีพิมพ์ตอนปี สองพันสิบแปด ช่วงก่อนที่ Game of Thrones ซีซั่นแปดจะฉาย ส่วนเล่มที่สองตอนนี้เราก็ยังรออยู่นะคะว่าจะออกมาเมื่อไหร่ แต่เขาก็บอกว่าโครงเรื่องเนี่ยมีอยู่แล้วค่ะ เหลือแค่รอวัน Publish เท่านั้น เนื้อเรื่องใน Fire and Blood ก็จะเป็นเรื่องของการปกครองเวสเทอรอสของตระกูลทาแกเรียนเป็นหลักเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ช่วงก่อนที่เอกอน the Conqueror จะรวบรวมเจ็ดอาณาจักรให้เป็นหนึ่งเดียว จนถึงกษัตริย์ทาแกเรียนคนสุดท้าย ซึ่งในเล่มแรกจะพูดถึงกษัตริย์ทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ จะมีรายละเอียดการยึดครองอาณาจักร ความขัดแย้ง การสู้รบในแต่ละศึก การต่อต้านของลอร์ดจากแต่ละแคว้น การสร้าง King's Landing ความเป็นมาของ Small Council หรือว่าสภาเล็กของกษัตริย์ การสร้างกฎหมายต่างๆ และที่เข้มข้นมากๆที่เป็นจุดเด่นของหนังสือชุดนี้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ภายในตระกูลทาแกเรียนเอง และความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลทาแกเรียนกับตระกูลอื่นๆ หรือว่าก็คือเรื่องการเมืองนั่นเองค่ะ เนื้อหาช่วง Dance of the Dragons ยาว สองร้อยสาม หน้านะคะ แต่มีการปูเรื่องไปก่อนหน้านั้นอีก ห้าสิบสอง หน้า ซึ่งก็เป็นเรื่องของ The Great Council ในปี หนึ่งร้อยหนึ่ง เอ ซี ช่วงตอนที่มีการกำหนดไว้ว่าลูกชายจะถือสิทธิ์สืบอำนาจที่สูงกว่าลูกผู้หญิง ซึ่งก็น่าจะเป็นการปูพื้นฐานที่สำคัญของซีรีส์ทั้งเรื่องนะคะ แต่ดูจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาแล้วเนี่ยก็ขอเดาว่า The Great Council เนี่ยน่าจะถูกรวบรัดให้เหลือแค่สั้นๆ เพื่อจะได้ไปโฟกัสที่สงคราม Dance of the Dragons มากกว่า ฉะนั้นถ้าใครอยากรู้พื้นหลังแน่นๆ ก่อนที่จะมาเป็นซีรีส์ก็ควรจะอ่านหนังสือก่อนนะคะ อ๋อ เนื้อหาของสงคราม Dance of the Dragon ทั้งหมดจะจบภายใน Fire and Blood เล่มหนึ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากอ่านเฉพาะที่เกี่ยวกับซีรีส์ House of the Dragon ก็ซื้อเล่มเดียวก็อ่านจบได้ใสๆค่ะ หนังสือเริ่มด้วยการบอกว่าประวัติศาสตร์ที่เราหรือว่าชาวเวสเทอรอสเรียนรู้มานะคะ ใช้หลักการเรียกศักราชแบบ เอ ซี หรือว่า After the Conquest หรือหลังการพิชิตเจ็ดอาณาจักรของ Aegon the Conqueror นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยากที่จะนับว่าการพิชิตอาณาจักรเริ่มต้นที่จุดไหน เพราะสงครามของเอกอนเนี่ยกินเวลายาวนานกว่าสองปี จะเริ่มนับตั้งแต่ตอนที่เอกอนขี่มังกรมาเหยียบลงแผ่นดินเวสเทอรอส หรือตอนที่เขาถูกสวมมงกุฎโดยไฮเซปตันที่โอลด์ทาวน์กันแน่ ที่สับสนกว่านั้นก็คือ หลังจากที่สวมมงกุฎแล้วนะคะ เอกอนก็ยังไม่ได้ยึดครองดอนด้วยซ้ำไป แล้วสรุปว่าจะเรียกได้ไหมว่าพิชิตไปแล้ว เจ๋งไหมคะ ชอบความออกตัวก่อนเลยว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่อง basic อย่างเช่นศักราชหรือว่าพศคศเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แน่นอนเสมอไปนะคะ เหมือนเตือนเราเอาไว้เลยว่าที่เราเล่าเขียนๆกันมาเนี่ย เราต้องอ่านอย่างมีสติ อย่าเพิ่งไปเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สไตล์การเขียนของเล่มนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับ The World of Ice and Fire ซึ่งจะไม่ได้เป็นนิยายแบบที่บรรยายแบบเป็นปัจจุบันจากมุมมองของตัวละครใดตัวละครหนึ่ง แต่เป็นเหมือนหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ ที่เขียนโดย Archmaester คนหนึ่งชื่อว่ากิลเดน ที่เขาบอกว่ามีชีวิตอยู่จนถึงรัชสมัยของโรเบิร์ตบาราเธียน กษัตริย์ในตอนต้นเรื่องของ Game of Thrones คนที่ไปตามเนด สตาร์คให้มาเป็น Hand ให้นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเขียนแบบคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่เขียนสรุปจากการจดบันทึกของ Maester หรือว่าเซปตันหรือว่าจากการเล่าเรื่องของคนอื่นๆที่เคยมีชีวิตอยู่ในสมัยนั้นๆอีกทีนึงนะคะ ก็เป็นวิธีการเขียนที่เจ๋งมากๆ แล้วมันก็ไม่น่าเบื่อเลยนะคะ คือจ๊อบไม่เคยอ่านหนังสือที่เขียนสไตล์นี้นะ ไม่รู้มันมีเรื่องไหนอีกที่เป็นแบบนี้ แต่คือพอมันเขียนโดยคนที่มีชีวิตอยู่ สามร้อย ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมด เหมือนเราพยายามเขียนเรื่องในสมัยอยุธยา เราจะรู้จริงแค่ไหน เรื่องบางเรื่องก็อาจจะถูกบิดเบือนจากมุมมองหรืออคติของคนในอดีต แล้วบางเรื่องก็อาจจะถูกมองข้าม หรือว่าบิดเบือนจากตัวกิลเดนเองอีกทีนึงนะคะ ประวัติศาสตร์ก็มักจะอวยผู้ชนะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคิงบางคนเนี่ยก็ดูแบบโหเก่งกล้าสุดๆเลย แต่ว่าเราไม่มีทางรู้เลยนะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า แล้วบางเรื่องเนี่ยเขาก็เขียนเอาไว้เลยว่าไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ มันก็เลยทำให้มีโอกาสคดีพลิกได้ในหลายๆจุดเลยค่ะ คิดว่าคนที่จะอ่าน Fire and Blood นะคะ ควรจะเป็นคนที่เคยอ่าน A Song of Ice and Fire หรือว่าดูซีรีส์ Game of Thrones มาแล้วนะคะ ไม่งั้นก็ไม่น่าจะรอดค่ะ เพราะว่าโลกมันกว้างใหญ่มาก ตัวละครสถานที่ชื่อนู้นชื่อนี้มันเยอะมากเป็นร้อยๆชื่อนะคะ ตามสไตล์ Game of Thrones ขนาดเราเคยดูมาแล้วยังรู้สึกว่าเยอะเลยนะ แล้วบางทีมันก็ไม่ได้อธิบายรายละเอียดลึกลงไปมากนะคะ คือเขาเขียนเหมือนคิดว่าคนอ่านรู้จักสถานที่นั้นๆอยู่แล้ว ก็แบบถ้ามองว่า Archmaester เป็นคนเขียนให้คนเวสเทอรอสอ่าน มันก็เข้าใจได้นะ เหมือนกับว่าถ้าเราเขียนถึงเชียงใหม่เนี่ย ทุกคนก็โอเคแหละ เข้าใจว่าเชียงใหม่ตรงไหนไม่ต้องบรรยายเยอะ แล้วมันก็มีสถานที่อื่นๆ นอกเหนือจากใน Game of Thrones เยอะมากนะคะ เมืองเล็กเมืองน้อยแต่ว่าสำคัญสำคัญเนี่ยเพียบไปหมดเลย อย่างเช่น Old Town White Harbor The Arbor ข้ามไปจนถึง Stepstone ตอนที่จอบอ่านเองก็คืออ่านไปด้วย เปิดแผนที่ Westeros ไปด้วย จะได้จินตนาการตามถูกค่ะ ถ้าไม่เคยสัมผัส Game of Thrones หรือว่าคุ้นเคยกับโลกใน Westeros เลยเนี่ย ก็น่าจะไม่อินกับหนังสือเท่าไหร่นะคะ ส่วนซีรีส์ House of the Dragon เขาก็ควรจะต้อง balance ให้ดีๆนะคะ ว่าจะต้องสร้างโลก Westeros ให้ชัดเจนขนาดไหน ต้องโชว์หรือว่าไม่ต้องโชว์อะไรให้คนดูเห็นบ้าง เพราะว่าจะต้องมีคนดูทั้งกลุ่มที่เคยดู Game of Thrones มาแล้ว เคยรู้จัก The North Dorne The Eyrie อยู่แล้ว กับกลุ่มคนใหม่ที่ไม่เคยดูมาก่อนเลย จะทำยังไงให้ซีรีส์ถูกใจคนดูกลุ่มเดิม แล้วก็ดึงดูดคนใหม่ๆด้วยอะนะคะ การดำเนินเรื่องในหนังสือนี้ก็คือเร็วมาก อ่านสนุกทุกย่อหน้าเลยนะคะ เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมาก แล้วทุกเหตุการณ์เนี่ยมันมีความหมายมีผลกระทบต่อเนื้อเรื่องถัดๆไป ทำให้เราอ่านแล้วทึ่งไปเลยว่าในหัวของลุงจอร์จเนี่ยมีเรื่องราวเยอะขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ คือถ้าเกิดเขาจะเขียนบรรยายเพื่อขยายเรื่องออกไปได้จริงๆอ่ะ คิดว่าคงจะเขียนได้อีกหลายสิบเล่มเลยแหละ แต่เขาพยายามสรุปมาให้เราแล้วก็เลยเหลือสองเล่มค่ะ นอกจากเหตุการณ์ในเวสเทอรอสแล้วนะคะ Fire and Blood เนี่ยก็ยังพาเราไปดูเหตุการณ์ แล้วก็ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านทางฝั่งเอสซอสด้วยนะคะ ตอนที่เราดู Game of Thrones เนี่ยเราก็รู้สึกเหมือนเอสซอสอยู่ไกลมาก เพราะว่าเดเนริสแม่มังกรของเราอะเดินทางนานมากแบบหกซีซั่นกว่าจะมาถึงเวสเทอรอสได้ แต่จริงๆแล้วมันใกล้กว่านั้นนะคะ แค่ข้ามทะเล Narrow Sea ไปก็ถึงแล้ว ก็คือเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เดินทางถึงกันได้แหละ แต่ในซีรีส์เนี่ยน่าจะเน้นไปที่เมืองไม่กี่เมืองก่อนเอ่ออย่างน้อยในซีซั่นหนึ่งอะเนาะ เช่น King's Landing Dragonstone Driftmark ที่เป็นบ้านของตระกูล Velaryon นะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ในหนังสือก็มีฉากที่บรรยายถึงมังกรหลายตัวนะคะ อ่านไปแล้วก็อยากจะเห็นภาพว่ามังกรหน้าตาเป็นยังไง ทาแกเรียนแต่ละคนเนี่ยควบคุมมังกรได้ยังไง ชื่อสงครามเขาอ่ะก็คือ Dance of the Dragons ก็คือบอกอยู่แล้วว่าเป็นการต่อสู้กันของมังกร ก็คืออ่านไปลุ้นไปตอนรบเนี่ยมันจะต้อง epic มากๆ แล้วก็น่าจะมีมังกรเยอะมาก เพราะว่าเป็นยุคที่เฟื่องฟูของทาแกเรียน ถ้านับไม่ผิดน่าจะมีมังกรทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ตัวนะคะ แต่ว่าในซีรีส์เขาประกาศออกมาแล้วว่าจะมีมังกร สิบเจ็ด ตัวเนาะ ก็คงตัดตัวที่ไม่ค่อยสำคัญออกไป ก็คิดว่าถ้าเกิดดูซีรีส์เฉยๆ ไม่ได้ปูพื้นมาก่อนว่าตัวไหนลักษณะยังไง ก็น่าจะสับสนได้ค่ะว่าตัวไหนเป็นตัวไหน เพราะว่ามันเยอะจริงๆ พออ่านจบแล้ว แน่นอนว่าเราก็จะรู้โครงเรื่อง House of the Dragon แน่ๆนะคะ แต่การที่เนื้อเรื่องในหนังสือ Fire and Blood เนี่ยมันเป็นรูปแบบการสรุปเหตุการณ์ ว่ามีอะไรอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันก็ทำให้เหลือพื้นที่ว่าง ให้ผู้สร้างซีรีส์ไปเพิ่มเนื้อหา เสริมเติมแต่งใส่จินตนาการเพิ่มเข้าไปได้เพียบเลยนะ เพราะว่าในหนังสือเนี่ยมันไม่ได้เขียนบทสนทนาหรือคำพูด หรือความรู้สึก ความโกรธ ความเจ็บแค้นอะไรต่างๆ แล้วก็ยังมีหลายๆเหตุการณ์ที่กิลเดนก็ไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ยังมีบางเรื่องที่อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่กิลเดนเขียนไว้เสมอไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าเรื่องราวมันอาจจะถูกบิดเบือนมาแล้ว แค่ดูตัวอย่างซีรีส์ที่มีคำพูดว่า What is this brief mortal life if not the pursuit of legacy เราจะมีชีวิตอันแสนสั้นนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่เพื่อสร้างตำนาน ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วนะคะ เพราะว่าในหนังสือไม่มีนะคะ ประโยคนี้เนี่ยแค่ฟังก็รู้สึกถึงแรงจูงใจของตัวละครเลยว่าเออ มันจะสู้จะฆ่าจะแย่งชิงกันไปทำไมเนาะ Fire and Blood ภาษาอังกฤษยาว เจ็ดร้อย กว่าหน้านะคะ ราคาปกอ่อนประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท ปกแข็งก็ประมาณ พัน บาทนะคะ ส่วนจ๊อบเองเนี่ยซื้ออ่านในแอป Kindle เหลือราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่นี่ก็กำลังคิดอยากจะได้เป็นเล่มเก็บไว้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองคิดดูก่อน คือ Kindle มันก็ดีนะคะ อ่านง่ายแบบกดดูคำแปลสะดวก แต่ว่าปกติเราก็ชอบฟีลได้ถือหนังสือมากกว่าเนาะ อยากจะซื้อเก็บไว้ ส่วนเล่มแปลภาษาไทยนะคะ จะแบ่งเป็นสองเล่มอีกทีหนึ่งเพราะมันยาวมากก็คืออัคคีและโลหิต หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง ราคาเล่มละประมาณ สามร้อย กว่าบาท พูดถึงความคุ้มคือมันคุ้มมากนะคะ มันเนื้อหาเยอะแล้วก็ภาพสวย จอบใช้เวลาอ่านประมาณ สอง อาทิตย์ได้นะคะ ก็ค่อยๆอ่านค่ะช้านิดนึงอ่านตอนที่มีเวลา ในหนังสือนะคะ มีภาพประกอบอยู่ประมาณ แปดสิบ ภาพคุ้มๆเลยนะคะ เป็นภาพขาวดำทั้งหมด วาดโดยดาร์กวีดลี่ ภาพประกอบคือมันโคตรเท่เลยนะคะ เหมือนวาดด้วยดินสออะไรแบบนี้ คือเสริมความขลังให้เนื้อเรื่องดีเลย มีภาพโปรดของจ๊อบก็คือภาพ Iron Throne อันนี้นะคะ คือมันดูร้ายดี เห็นแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมเซอร์ซี่ถึงพูดว่า when you play a Game of Thrones you win or you die คือถ้าเกิดปีนขึ้นบัลลังก์ไปไม่ได้เนี่ย ก็น่าจะโดนเสียบตายอยู่แถวๆนั้นแน่ๆนะคะ สรุปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องทีเดียวเลยตอนดูซีรีส์ก็อย่าอ่านค่ะ เพราะเราจะได้รู้โครงเรื่องทั้งหมดแน่ๆ หรือใครคิดว่าซีรีส์ที่มีหน้าตาของตัวละครให้เห็น แล้วจะช่วยให้เราจำได้ ทำให้ติดตามเนื้อเรื่องได้ง่ายกว่า ก็รอซีรีส์ดีกว่าค่ะ แต่ระหว่างนี้ก็หลบสปอยกันให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคนที่อ่านแล้วก็มีเยอะ แล้วก็เราอาจจะเผลอไปอ่านหรือว่าไปฟังสปอยโดยบังเอิญได้ง่ายๆเลย แล้วก็ห้ามเปิดดู Targaryen Family Tree นะคะ มันจะเห็นว่าใครได้เป็นคิงต่อจากใคร เดี๋ยวความสนุกจะลดลงค่ะ ส่วนใครที่อยากจะใช้จินตนาการตัวเองตามหนังสือก่อน แล้วก็คิดว่ายังไงซีรีส์ก็ไม่มีทางเหมือนหนังสือเป๊ะๆอยู่แล้วนะคะ ต้องมีการแสดงให้เห็นความรู้สึกเป้าหมายแรงจูงใจของตัวละครที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นไปกว่าในหนังสือเนี่ย ก็อ่านหนังสือก่อนดีกว่าค่ะ ยังไงซีรีส์ก็น่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เราเจออีกแน่ๆ เอาไว้เรามาลุ้นกันว่ามังกรในจินตนาการของเราแต่ละตัวเนี่ยจะเท่สู้มังกรในซีรีส์ได้หรือเปล่านะคะ ใครจะเลือกยังไงจะอ่านหรือไม่อ่านหรือว่าจะเก็บไว้อ่านทีหลัง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ